ต่อไปนี้เนี่ย Elon Musk น่าจะมามีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการระเบียบราชการของสหรัฐอเมริกามากขึ้นครับเป็นกระทรวงที่ชื่อว่ากระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาล แล้วก็แน่นอนฮะว่าพอมีการจัดตั้งกระทรวงแล้วก็ตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาเจอกับคุณ Elon Musk ครับ คือเหมือนผมเคยคุยกับพี่เจษพี่แบงค์บอกว่าทรัมป์มาเนี่ยนอกจากจะต้องมาตาม Twitter มาตาม X ของโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ย โอ้โหรอบนี้นี่คุณ Elon Musk นี่ผมว่าหนักกว่าโดนัลด์ทรัมป์อีกนะฮะแกทวิตทั้งวันทั้งคืนเลยครับแล้วก็แกก็ทวิตอะไรเป็นมีมไปเรื่อยๆเลยฮะอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้พอมีข่าวว่าเรื่องการจัดตั้งกระทรวงโดชคอยเนี่ยแกก็ไปโพสต์ภาพเนี่ยครับพี่แบงก์ก็คือ อันนี้ภาพทำจาก AI นะครับแต่ก็เป็นการ เปิดเผยภาพที่ดูเหมือนแกก็จะเท่ๆหน่อยฮะใส่แว่นแล้วก็มีป้ายโดชครับแล้วก็ไปถามคนใน X ใน Twitter ว่าเนี่ยWhat would you say you do here คือมาอยู่นี่แล้วจะทำอะไรจะยังไงคุณผู้ชมว่ายังไงฮะหรือแม้กระทั่งเมื่อคืนนี้พอมีการจัดตั้งกระทรวงโดชบอกว่าแกจะขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยคือบอกเป็นผู้นำไม่ได้บอกเป็นรัฐมนตรีนะครับ แกก็เอารูปโดชเนี่ยฮะเหรียญหมาเนี่ยไปโพสต์ใน X นะคนดูเป็นนี่เป็น10 ล้านนะครับก็ น่าจะเหนื่อยฮะต้องมาตาม Twitter คุณ Elon Musk ด้วยแต่ที่แน่ๆคือมันก็เป็นความชัดเจนล่าสุดเนี่ยครับว่าต่อไปนี้เนี่ย Elon Musk น่าจะมามีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการระเบียบราชการของสหรัฐอเมริกามากขึ้นครับเพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะมีการตั้งกระทรวงใหม่โดยกระทรวงนี้เนี่ยนะครับเป็นกระทรวงที่ชื่อว่ากระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Department of Government Efficiency ฮะหรือว่าตัวย่อคือ DOGE นะครับ DOGE ซึ่งมันก็ไปคล้องกับเหรียญหมาเนี่ยนะครับ โดยโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศนะครับว่าจะแต่งตั้ง Elon Musk เข้าไปเป็นผู้คุมกระทรวงฮะแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าผู้คุมกระทรวงหรือผู้นำกระทรวงเนี่ยคือตำแหน่งอะไรอาจจะไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่เข้ามามีส่วนช่วยในการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็นอกจาก Elon Musk เนี่ยก็มีคนหนึ่งก็คือคุณวิเวก รามาสวามีครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันก็จะเข้ามาร่วมกันดูแลกระทรวงใหม่นี้นะครับซึ่งทรัมป์บอกว่าจะเป็นกระทรวงหน่วยงานที่ไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางแล้วก็บอกหน่วยงานใหม่นี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยนะครับในการจัดการเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานทั้งเรื่องของการดูแลระบบระเบียบเรื่องของงบประมาณแล้วก็ผลักดันนะครับการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างขนาดใหญ่แล้วก็รวมไปถึงสนับสนุนแนวทางการเป็นผู้ประกอบการ จะเป็นกระทรวงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็จะเห็นการทำงานอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ โดยการทำงานของกระทรวงนี้นะครับจะตั้งขึ้นมาทำงานเป็นวาระนะครับบอกว่าจะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็น่าจะทำงานเสร็จสิ้นในช่วงที่4กรกฎาคมปี 2026 นะครับหรืออีกประมาณ 2-3 ปีนับจากนี้โดย Elon Musk ก็เลยยิ่งมีความมั่นใจนะครับและช่วงนี้ก็เลยออกมาโพสต์อะไร บ่อยๆมากขึ้นแน่นอนฮะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นคือโลกอินเทอร์เน็ตก็อยู่กันไม่สุขนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรดาเหรียญมีมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงในช่วงนี้โดยเฉพาะยิ่งเหรียญ Dogecoin ขึ้นมาเป็น 100% เลยครับพี่แบงค์
อ่ะมาดูที่หน้าจอผมว่า Dogecoin นะก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งจนถึงวันล่าสุดนะคือตอนนี้เนี่ย
ครับ
Dogecoin ขึ้นมาแล้ว 130% บ้าไปแล้ว
ครับเดี๋ยวชวนพี่แบงค์สลับหน้าจอไปดูภาพกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นมา 130% แล้วกับ
นี่
Dogecoin นะครับ
โอ้ อะไร อะไรกัน คือ ใครถือมานะเดี๋ยวก่อนนะถือมาตั้งแต่สมมติโอ้โหติดมาตั้งแต่ปี 2023 ปี 2024 มาได้ทีเดียวคุ้มเลยนะ คือชนะทุกสินทรัพย์อะ แต่ว่ามันจะร่วงตอนไหนก็ไม่รู้นะ ย้อนกลับไปเอาตอนที่มันร่วงให้ดู นี่ ตอนลากขึ้นไปอย่างปี 2022 ลากขึ้นมาแถวๆ 0.16 ก็คือ 16 เซนต์น่ะแล้วตอนร่วงลงมาเหลือ 7 เซนต์เนี่ยดูดิมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียว คำถามคือมันใช่เหรอ ตั้งกระทรวงนี้แล้วเหรียญ Dogecoin ได้ประโยชน์จริงเหรอผมคิดว่าคนดูที่มีประสบการณ์ก็น่าจะรู้ว่า คือ นี่มันคือเขาเรียกว่าช่วงชีวิตระยะสั้นๆดูไว้สำหรับใครที่มีอยู่ Take Profit กันเองตามศรัทธา แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือหุ้น Tesla จะเป็นยังไง ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตไว้นะพี่ปั๊บคือเมื่อใดก็ตามที่ Elon Musk เริ่มมี passion ในการไปทำสิ่งอื่นสิ่งใดนอกจาก Tesla ราคาหุ้นมักจะไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่แต่รอบนี้มันกลายเป็นเหมือนกับ
ครับ
ชาวนักลงทุนยังพอจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์ควบคู่กันไปแต่ว่านี่มันเริ่มมีแท่งสัญญาณนะแท่งแดงเนี่ยออกมาแล้วมีการพักฐานบ้าง นั้นสำหรับผมคือในมุมของตัวงบ Tesla ออกมาโอเคแล้วการ position ของตัวเองเราไม่ได้อยู่ในสงคราม price war และยอดขายเริ่มทรงเนี่ยดีการประกาศว่าเฮ้ยจะมีตัว เทคโนโลยีใหม่ๆออกมามี Robo Taxi ถึงแม้ตลาดไม่ประทับใจแต่ว่ามันก็ลงทุนไปแล้วตลาดผมคิดว่าตัว Elon เองกับทีมเองก็ต้องเก็บ feedback ไปพัฒนาออกมาให้มันดีมากขึ้นตรงเนี้ยทรงมันดูดี แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแล้ว Elon Musk ไปทำตัวไปเสี่ยงแบบนี้ คือสำหรับผมนะพี่ปั๊บความเห็นผมคือเหมือนเขาพยายามจะเป็น ผู้ท้าชิงประธานาธิบดีคนถัดไป ต่อจากทรัมป์ผมรู้สึกอย่างนั้นเลย
อืม ครับ
ไม่รู้คนดูคิดยังไง
ครับแต่ ครับแต่ตามกฎหมายก็บอกว่า Elon Musk ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดในสหรัฐอเมริกานะครับก็อาจจะเป็นสีสันเป็นกระแสครับพี่แบงค์
อ๋อ อ่ะโอเคดีแล้ว
ครับ คือ ผมก็รู้สึกว่าเขาก็
ดีแล้วครับคนอเมริกา
<chuckles> ผมรู้สึกเขาก็มั่นใจมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไปตาม Twitter ไปตาม X ของเขาเนี่ยก็โอ้โฮโพสต์ทั้งวันทั้งคืนครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็โพสต์แต่ละอย่างนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองติดตามมาดูครับแต่ก็อยากให้คุณผู้ชม ตามกันด้วยอารมณ์ที่ ใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าแกโพสต์อะไรมาแต่ละอย่างนี้อาจจะกระตุ้นนะครับบรรยากาศกระตุ้นอารมณ์ได้ด้วยฮะเพราะว่าแกโพสต์มาแต่ละอย่างนี้ดูเป็นมีมทั้งนั้นเลยนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน